โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็มีไอเทมใหม่นะครับผมมาใช้ที่นี่ครั้งแรกนะครับ ที่ว่านี่ก็คือ เตาแก๊สกระป๋องนะครับผม เนี่ยเตาแก๊สกระป๋อง นะครับผมซื้อมาจากบิ๊กซีอุดรนะครับผม มาดูกันว่ามันเป็นยังไง ตัวกล่องก็เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกสีดำ เอ บี เอส นะครับเรามาดูข้างในกันเลย <coughs> เลื่อนออกเปิดขึ้นนะ ก็จะเจอเป็นตัว เตาแก๊สนะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือก็เป็นภาษาไทยนี่แหละครับแนะนำ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมไปอ่านดูเรื่องกันนะครับนะว่า วิธีใช้ที่ปลอดภัยเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมเรามาดูครับ ยี่ห้อ AIKO หรือ อีโก นะครับผมไม่รู้ว่าจะอ่านหรือออกเสียงยังไงนะผมขอออกเสียงว่าเป็น AIKO ก็แล้วกันนะครับแล้วมันก็จะมีวิธี ข้อควรระวังวิธีการใช้งานต่างๆนะครับวิธีใส่ แก๊สกระป๋องใส่ยังไงนะครับมาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะบอกเป็นคุณสมบัติต่างๆนะครับโมเดลอะไรนะครับใช้แก๊สแบบไหนนะครับ ความแรงของหัวเตาอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลวัตต์ มาดูตรงฝาตรง ฝาตรงนี้นะฮะฝาที่ปิดบริเวณส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นสแตนเลสนะก็ตรงนี้น่าจะเป็นขารองนี่น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับมีสี่ขา ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ตัวหัวเตานะครับน่าอ่าน่าจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่า แล้วก็จะมีตัวจุดประกายไฟที่ทำให้ แก๊สติดนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาแก๊สใส่ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ test กันเลยวิธีใส่ก็นี่แหละครับแง่งอยู่ตรงนี้แง่งมันก็ใส่เข้ากับตรงนี้ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับคู่มือมีบอกนะครับหรือที่ฝามันก็มีบอกนะครับว่าใส่อะไรตรงไหนอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้ ดูได้นะครับ นะครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับปิดฝาก่อน แล้วก็ให้ดูตรงลูกบิด เปิดแก๊สนี่ครับให้มันอยู่ตั้งฉากนะครับกับพื้นโลกนะครับผมแล้วตัวนี้เป็นตัวล็อกให้กดล็อกก่อน นะครับกดล็อกลงไปแล้วเวลาจะ กดเปิดบิดไปที่แรกให้สุดเลยนะครับไปให้สุดเลยนะดังแก๊กนะครับ ให้จนจน ไฟติดนะครับผม นี่เป็นไงครับ แรงอยู่นะแรงอยู่ ดูจากเปลวไฟนะครับ แรงอยู่นะครับ หลีได้ด้วยหลีไหมหลี หลีได้ไหมหลี นี่ครับหลีได้เบาสุดขนาดนี้เลยนะนี่ขนาดนี้เลย นะครับ ขนาดนี้เลย นี่หลีได้ขนาดนี้เลยนะครับ หุงข้าวสบายซึ่งข้าวที่หุงวันนี้ ก็หุงจากเตาแก๊สตรงนี้มาดูครับ นี่ข้าวหุงจากเตาแก๊สตรงนี้ครับ นะครับ นะครับ มาดูความแรง นี่ครับ นี่คือบิดแรงสุด แรงอยู่นะ ถือว่าแรงเลยแหละ อืมดูสังเกตเปลวไฟนะครับขึ้นสูงมากเลยร้อนเลยนะครับอ่าโอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะเทสนะครับโดยการเทน้ำเข้าไปในหม้อนี้แล้วก็ต้มดู ว่าจะใช้เวลาสักกี่นาทีในการที่ทำให้น้ำเดือด น้ำเปล่าขวดนี้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตรก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรครึ่งนั่นเองผมจะใส่ไปจะครึ่งขวดนะใส่น้ำเข้าไปครึ่งขวด นี่ เกินครึ่งด้วยซ้ำนะฮะ คราวนี้เรามาจับเวลาดูว่าว่าจะทำให้น้ำครึ่งขวดเดือดได้ใช้เวลาสักกี่ นาทีนะครับโดยจะใช้โทรศัพท์จับเวลาจับเวลานะเดี๋ยวผมจะจุดเตาก่อน อ้าวล่ะครับติดแล้วครับ เริ่ม นะมาดูกันครับผม สองนาทีสามนาทีแล้วครับสามนาทีแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้ว สามนาทีกว่าแล้วครับสามนาทีกว่า สี่นาทีนะครับ น่าจะสี่นาที โอเคครับน้ำเดือดที่ประมาณ สี่นาทีสิบวินะครับน้ำเดือดนะครับผม ผมว่าโอเคนะถือว่าเร็วอยู่เพราะว่าน้ำครึ่งขวดนี่ครับครึ่งขวดนี้มันเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะเทไปครึ่งขวดก็ประมาณ อ่า ศูนย์จุดแปด นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม คงจะจบเพียงเท่านี้สำหรับ เตาแก๊สเปิดซิงเตาแก๊สที่ ทุ่งแสลงหลวงในวันนี้นะครับผมโอเคขอบคุณครับ